ครับ สวัสดีครับกระผมนาย Natthasak S ศรีสุวรรณนะครับ รหัส หก เจ็ด ศูนย์ หก เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ครับ วันนี้นะครับจะมาพูดถึงคุณลักษณะที่ดีของครูในยุคดิจิทัลนะครับ ครับผมยุคดิจิทัลนะครับก็คือยุคปัจจุบันนั่นเองนะครับ ที่เทคโนโลยีนะครับเข้ามามีบทบาทสำคัญต่อชีวิตของมนุษย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการอำนวยความสะดวก การเรียน การเดินทาง การรับข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับผมจะเห็นได้ว่านะครับเทคโนโลยีจะเข้ามามีบทบาทสำคัญในส่วนนี้มากๆเลยนะครับ ในโลกยุคปัจจุบันเนี่ย ทีนี้นะครับจะมาพูดถึงคุณลักษณะที่ดีของครูในโลกยุคดิจิทัลกันนะครับ ว่าควรจะมีอะไรบ้างนะครับ ครับผมอย่างแรกเลยนะครับ ครูที่ดีนะครับ จะต้อง ปรับตัวตามเทคโนโลยีให้ทันนะครับ แน่นอนนะครับว่าโลกยุคปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีนะครับเป็นอะไรที่พัฒนาเร็วมากๆเลยนะครับ เรียกได้ว่าพัฒนาอย่างก้าวกระโดดกันเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นครูนะครับจะต้อง ตามให้ทันเทคโนโลยีนะครับ เพราะว่าเทคโนโลยีเนี่ย ไม่ใช่ว่าเรา รู้วันนี้นะครับพรุ่งนี้เราอาจจะไม่รู้อะไรเกี่ยวกับมันเลยก็ได้นะครับ เพราะว่ามันไปเร็วมากจริงๆนะครับผมข้อที่สองนะครับก็คือการรู้จักใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์นั่นเองนะครับ การรู้จักใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์เนี่ยก็คือการที่นำเทคโนโลยีนะครับมาใช้อำนวยความสะดวก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเรียนการสอน การประชุมการสัมมนาต่างๆนั่นเองนะครับ อาอย่างที่เราเห็นนะครับว่าในทุกวันนี้นะครับ คุณครูหรือว่าอาจารย์หลาย ๆ ท่านนะครับ ก็ได้มีการนำเทคโนโลยีนะครับ ส่วนนี้นะครับมาใช้ให้เกิดประโยชน์มากขึ้นแล้วนะครับ เช่นการประชุม Meet Zoom หรือว่าการแจ้งข้อมูลข่าวสารใน ไลน์ นะครับผมนี่ก็เป็นเทคโนโลยีเช่นเดียวกันนะครับผม สามนะครับ การนำเทคโนโลยีมาใช้ในการเรียนการสอนนะครับ จะเห็นว่าอาจารย์หลาย ๆ ท่านนะครับ ก็ได้ใช้ สื่อข้อมูลที่เป็น digital footprint กันแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้ก็คือจะนำสื่อข้อมูลนะครับ มาเปิดในสไลด์นะครับ แล้วก็ให้นักศึกษานะครับ ได้จดข้อมูลในสไลด์นั้นลงไปในสมุดนะครับ หรือว่าจะเป็นการสอนในสไลด์นั้นก็ได้นะครับผม ทีนี้นะครับ อย่างสุดท้ายนะครับก็คือการรู้เท่าทันเทคโนโลยีนะครับ แน่นอนนะครับว่าเทคโนโลยีเนี่ย แม้ว่าจะมีข้อดีมากมายสักเพียงใดนะครับ แต่ล้วนต้องมีข้อเสียเหมือนกันนะครับผม ส่วนข้อเสียนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราใช้เทคโนโลยีไปในทางที่ผิดนะครับ เทคโนโลยีเนี่ยก็จะเปรียบเสมือนดาบสองคมนะครับ ซึ่งจะทำร้ายเราได้เช่นเดียวกันนะครับผม ยกตัวอย่างนะครับ เช่น การ ที่เราแชร์ข้อมูลข่าวสารผิดๆลงไปในโลกออนไลน์นะครับทำให้ข้อมูลข่าวสารนั้นนะครับ กระจายไปสู่คนอื่นๆนะครับทำให้สังคมเนี่ยวงกว้างเนี่ยเกิดความเดือดร้อนนะครับ ครับผมและนี่ก็คือคุณลักษณะที่ดีของครูในโลกยุคดิจิทัลของผมนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ